เสร็จแล้วจ้า ไก่อบมากินกันเลยจ้ะ สวยป่ะพี่น้อง หน้าตาสวยงามไหม มาจ้ะ ไก่อบ กับซอสบ้านเรานะจ๊ะกินกับข้าว ไปดูวิธีกันเลยเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้กวางกะสิมาเฮ็ดเดิน พามาเฮ็ดไก่อบ ไก่อบไก่ย่างแล้วจ้ะเนาะ มาเฮ็ดน้ำหมักกันเลยจ้ะ กระกระเทียมกับพริกไทยแล้วจ้ะ กระเทียมกับพริกไทย เทียมพริกไทย คนอร์รสดี เป็นก้อนเลยจ้ะ เป็นก้อนๆ มันบ่มีผง แล้วก็ ซอสแม็กกี้ น้ำมันหอยจ้า ซอสหอย น้ำตาลปี๊บจักหน่อยเลยจ้ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันละลายเข้ากันได้จ้ะ คนให้มันละลาย ส่วนผสมละลายเข้ากัน นี่จ้ะ พอส่วนพอส่วนผสมเข้ากันแล้วเลยจ้ะ ละลายแล้ว หมักไก่เลยจ้ะ ไก่กระตัวใหญ่ๆดอกพี่น้อง นี่จ้ะ ผ่าก่อนเด้อจ้ะ ผ่าครึ่งก่อน นี่จ้ะ ไก่น่าสิ ตัวนี้น่าจะสามโล นี่จ้ะ ไก่ตัวใหญ่ๆ ถ้าเป็นไปได้มัก มักข้ามคืนนะจ้ะ มื้ออื่นค่อยสิแซ่บๆมันค่อยสิ นัวๆ นี่จ้ะทาให้ทั่วทา เอาน้ำซอสเฮาหมัก ทาให้ทั่วๆมันค่อยเนื้อค่อยสิเข้ากัน นี่จ้ะ ครับ นี่จ้ะ ตัวใหญ่บ่พี่น้องไก่ตัวใหญ่ใหญ่ตัวนี้ว่าแม่นสามโล สามโลบ่แม่นสี่โลพุ่นบ่ นี่จ้ะเฮาหมักไว้เอ่อไว้ สามสี่ชั่วโมงเด้อจ้ะเนื้อจะได้เข้ากัน ใส่ใบใส่ใบมะกรูดเข้าไปนำจ้ะมันจะได้หอมๆสวัสดีค่ะทุกคนไก่ที่เฮาหมักไว้เอ่อคืนหนึ่งเด้อจ้ะกวางหมักไก่ไว้คืนหนึ่งจ้ะ เพื่อไก่จะได้นุ่มๆเข้าเนื้อ อ่ะจ้ะเฮามากลับด้านแล้วจ้ะ อ๋อเย็น ใหญ่มาก มันคือสิบ่เค็มหรอกจีเนาะพี่น้อง จ้ะ ตั้งตั้งไฟหม้อหม้อเตาอบเฮาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเด้อจ้ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณ หม้อเตาอบอะแต่ละบ้านมันก็สิ บ่คือกันเนาะจ้ะมันจะสิแรงน้อยแรงใหญ่หนูก็บ่รู้คือกันแต่ว่าของกวางตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเอา สี่สิบห้านาทีข้างข้างละยี่สิบนาทีเอ่อยี่สิบนาทีหรือว่าสิบห้านาทีแล้วก็กลับแล้วก็ต้องต้องต้องคอยเบิ่งเด้อจ้ะว่า มันนั่นบ่ บ่ให้มันไหม้บ่ให้นั่น เฮ็ดอั่นคือคล้ายๆไก่ย่างบ้านเราเนาะจ้ะ คล้ายๆไก่ย่าง นี่จ้าจั่งซี้
Ah bah non, il en restait même moins que ça, il restait, il avait vu deux.
นี่จ้าเฮามาเข้าตู้อบเลยเด้อจ้ะ กลับด้านไก่แล้วจ้ะ เออ มันร้อนวะ กลับด้านไก่จ้ะ กลับด้านแล้วจ้ะ เอาซอสเอาซอสที่เฮาเหลือนี่จ้ะ เอาซอสที่เฮาเหลือนี่ ราดเลยจ้ะ เนาะ แล้วแล้วแล้วเขาก็เอาเขาเออเอาเขาเตาอบอีกรอบนึงด้วยจ้ะ เอาเข้าไปอบอีกยี่สิบนาทีจ้ะข้างนี้ จ้ะ อีกยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง ทาเนยได้จ้ะทาเนยหรือน้ำมันก็ได้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันได้จ้ะ
Tu veux que j'éteigne là? J'éteins ou pas?
Non, c'est pas fini.
<clears throat> D'accord.
บ่ให้หนังมัน แห้ง ไปได้จ้ะ
Là, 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 regardez. Là.
จะได้หอมๆเนย จ้ะ หอมๆเนย เข้าอีกห้าถึงสิบห้าถ้าเอาไปเอาไปอบอีกห้าถึงสิบนาที แล้วก็มาพลิกข้างทาใหม่ด้วยจ้ะ ดิวจ้ะ กลับด้านนะจ๊ะกลับด้านกลับด้านแล้วก็ทาเนยเห็นไหม สีสวยๆจ้ะสีสวยๆกลับด้านเลยจ้ะใส่นี่แล้วจ้ะ ห่อน อ๊บจ้ะ แล้วก็ทาเนยจ้ะ ทาเนยอีกรอบนึงแล้วก็ สุกเลย ทาเนยแล้วก็ เอาเข้าไปอบเลยสิบนาทีก็สุกเลย นี่จ้ะ เรียบร้อย เอาเข้าไปอบต่อจ้ะสิบนาที สีสวยป่ะพี่น้อง สีงามป่ะ ไปอบแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะสีสวยมากๆเลยเป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง มาจ้ะ
Ah bah non, t'as voulu barbecue.
มาจ้ะพี่น้อง มาสับกันเลย
Non, non, ça va.
เสร็จแล้วจ้าไก่อบมากินกันเลยจ้ะ สวยป่ะพี่น้องหน้าตาสวยงามไหม มาจ้ะ ไก่อบ